จากกองเรือหลักถึงเรือแมรี่จอย ท่าน Donquixote เดอฟลามิงโกจากกองเรือเจ็ดเทพโจรสลัด และท่านบาโทโลมิวคุมะมาถึงแล้ว
นี่หยุดนะทำอะไรทำอะไรอ่ะ
ไม่ใช่นะจู่ๆมือมันก็เออ
เฮ้ย พูดบ้าๆนะทำอะไรเวลาเนี่ยอ่ะ
เนี่ย เออตั้งใจทำที่ไหนจู่ๆร่างกายมันก็ขยับไปเอง
เฮ้ย เรื่องอย่างนี้มันไม่จริงที่ไหนเจ็บร้อยนะ
มัน
เอ้ยทำตัวดีๆหน่อย
จู่ๆมันเป็นอย่างนั้น
นี่แกจะฆ่าฉันเลยนะอ่ะ
แซ่ ทำอะไรกันอยู่ฮะ
โอ๊ย
หยุดหยุดนะ
เออไม่ไม่ไม่ใช่อย่างนั้น
อ่ะอ่ะ
หยุดเถอะนะ
นะมันจู่ๆเป็นอย่างนี้เอง
หยุดอ่ะอ่ะ
หยุดมือท่านเดอะฟลามิงโก้เหรอหยุดมือเธอเออ
อ่ะ เออ
เออเออเออ
<laughs> นั่นสิ หยุดเล่นเหลวไหลได้แล้ว
โอ้ย
แกจงตายด้วยมือของฉันเถอะนะ
โอ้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 
อืม
เออ
นี่อย่าบ้านะหยุดนะไม่งั้นฟันนะ
หยุดเถอะให้ช่วยหยุดเทท่านโดฟลามิงโก้
เฮ้ย เฮ้ยเลิกเถอะนะจะทำอะไรเล็กน้อยนี่ทำไมพวกท่านมาทำสงครามไม่ใช่เหรอ แย่จังเลยขอโทษที่ทักทายช้ามากันซะเร็วจริงนะทุกคน
<laughs> อ้าวอ้าวนี่นี่พูดให้ดีๆนะ
เริ่มเลยแล้วกันนะ